อาเซีย
นี่เธอยังไม่ตายเหรอมี เธอทำชีวิตของฉันพังขนาดนี้
ไม่นะคะ ไม่นะคะ มีไม่ได้ทำลายชีวิตอา มีรักอานะคะ
ฉันเกลียดเธอ ชีวิตของฉันมันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ก็เพราะว่าเธอคนเดียว คนอย่างเธอเนี่ย มันสมควรตาย